มันจะลงแล้ว เนี่ย
ครับสวัสดีครับชาว YouTube วันนี้เรามา พูดคุยกับอาจารย์ปู่นะครับ ไม่ได้พูดคุยกับอาจารย์ปู่นาน อาจารย์ปู่เป็นทหาร เวียดนามเก่านะครับ
ปี22อ่ะ
ปี22นะครับเป็นไงผ่านศึกไหม
หาร
ผ่านศึกบ่อ๋อ จะคุย เรื่องสมัยแกเป็นทหารเก่านะครับความหลังนะครับเป็นไงเป็นอยู่ปี22บ่ เป็นอยู่กี่ปี
22ขึ้นเขาค้อ24
ช่วงนั้นใครเป็นหัวหน้าเป็นนายพลเป็นอะไรเป็นช่วงนั้น
อ่า อ่า
จำได้หรือเปล่า
พันโท พันโทอะไรกลันทกะสุวรรณ ชื่อเขา พันโท
กล้องก็จะมืดเลยนะครับ พี่น้อง กล้องคือมืดใช่ปะ อาจารย์ปู่กล้องมันมืดจังเลย กล้องอยากมืดเลยนะครับ มันนี้เขามาเห็น เมืองข้าวกับทั้งประเทศนอกเขายิ่งกันเขาเลยมาถาม ข้อมูลศึกทหารเก่าสมัยเป็นรบเวียดนามครับเขาก็เลยมาสอบถาม อ๋ออาจารย์ปู่ไปอยู่เขาค้อไปทำอะไร
ไป รบกับไอ้แมว
สู้เขาได้ไหมล่ะ
มันก็มีนี่เพราะทหารพรานมัน
อ๋อ
อยู่ครึ่งหนึ่ง เราอยู่ครึ่งหนึ่ง
อ๋อเราอยู่ข้างหน้าข้างหลังทหารพรานนี่
ไม่ทหารพรานอยู่ทางโน้น
อืม
แล้วก็เราอยู่ทางนี้
อืม
มันเป็น รถ ถูถูไถๆขึ้นอย่างเงี้ย
ได้จับปืนกับเขาไหมสมัยเป็นทหารอะไรนี่
จั บ M16 ลูกระเบิด
มียังตุงยังติ๊กมีไหม
นะ
ยังติ๊ก
ไม่มี
ไม่มีวะยังติ๊กอ๋อ
มีระเบิด2ลูก
อ๋อมีระเบิดสองลูกอ๋อทำไมน้อยจังเลยระเบิด
แขวนอยู่ตรงนี้เนี่ยบาเนี่ย มันเขาก็เนี่ย ผมยังไม่ให้ตัดเลยอยู่เขาคอเขาไม่ให้ตัด
เอา อ้าว
เขาไม่ให้ตัด
ทำไงอ่ะก็เป็นทหารเถื่อนนะดิ
ไม่ มันตัดปุ๊บมัน เฉือนคอเราอ่ะ
ใครอ่ะ
เอ้าก็ไอ้แมวดิ
อ้าวก็ไม่ทหารด้วยกันตัดกันเองบอกต้องเป็น
บอบอ
อ๋อ
ไปตัดอีก
อ๋อกลัวอีก
เขามา ไม่ต้องตัดผมนะ
อ๋อ
ไม่ต้องตัดผม
ก็ผมยาวลุงลังเลย
ยาว
พูดคุยกับจันปูนะครับสมัยเป็นทหารเวียดนามนะครับสมัย ทหารอะไรบาพศ
22
252522อ๋อ สมัยเป็นหนุ่มช่วงนั้นมีแฟนมีครอบครัวยังช่วงนั้นเป็นหนุ่มอยู่บ่
เป็นหนุ่ม
อ๋อ ได้เขา ได้ถือปืนได้อะไรกับเขาหรือไม่ใช่เป็นทหารแบบเข้าคงเข้าครัวบ่
โอ้มาบอก ฉันไม่ได้เป็นพ่อครัว
อ๋อนึกว่าเป็นทหารแบบเข้าครัวอย่างเดียวไม่ได้จับปืนจับอะไรกับเขา
หุงไข่หุงข้าวของใครของมัน
อ้าวกินใครกินมัน
มันเป็นกระติกไง
อ้าว
กระติกเหล็กอะ
แล้วเอาข้าวมาจากไหนอ่ะ
ข้าวเขาให้จ่ายไว้
อื ม
ข้าวเขาจ่าย
เป็นทหารในชุดลายพรางเอาแล้วแสดงว่าไปอยู่งั้นก็ไม่ได้ซักผ้าซักผ่อนดีทหารก็ใส่ชุดตัวเดียวนี่
ซัก
อยู่แคมป์บ่เป็นแคมป์บ่
ซัก ซักเหมือนกันแต่มีลำห้วย
อื
ลำห้วยอยู่ก็ไปซัก
ม แล้วไม่อันตรายไม่กลัวเขาซุ่มโจมตีอะไรบ่
มา ส้มดิ
อ๋อแล้วไปทำไงทีนี่
พอติด พวกทหารพรานมันไอ้
อืม
ล้อมไว้หมด
เอาล้อมทหาร ทหารพรานล้อมทหาร
อืม
อ้าวล้อมทำไมอ่ะ
เอาไม่ใช่ล้อมคือรักษาไง
อ๋อ
รักษาการแทน
ทหารพรานก็จะ
อืม
แล้วมีแล้วทหารกอง กองพันป่านี่เขาเรียกอะไรกองทหารกองอะไร
เออ
เยอะไหม
กองพันสัตว์ต่าง
อ๋อ
ก็ส่งเสบียงไง
ส่งเสบียงอ่ะโอ้ก็ไม่ได้รบก็ไม่ได้ถือปืนเขาดิส่งเสบียง
ถือดิปืน
อืม
ติดตัวไปเลย
อืม
ปืนติดตัวไปเลยห้ามพลาด
อ๋อ มีลูกมีกระสุนไหมล่ะ
มีเต็ม
อ่า
เต็มแม็กอะ
อ๋อ ได้ยิงทันทีไหม
<laughs> โอ้ยิง
ได้ยิง อ๋ออืมไหนลูกระเบิดมันอยู่ไหนลูกระเบิดอยู่ไหน
ลูกระเบิดก็แขวนนี่อันหนึ่งแล้วนี่อันหนึ่ง
อ๋อ อ้าวไม่กลัวไปเขายิงมามันโดนลูกระเบิดใส่ตัวเองบ่ อ๋อ
ไปส่งของส่งอะไรก็ ทหารพันบล็อกเส้นทางไว้
เอาป๋าเคยยิงกับต่อสู้กับ
ยิง
พวกอะไรเต็มเต็มเต็มไหม
เออแมวอ่ะพวกแมว
แล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไง
มันก็ มันเป็นเขาหญ้าตอนนั้นอ่ะ
อื
เขาหญ้าเขาค้อเขาหญ้า
ม อ๋อ
นาง่ว
อืม
หนองไม่นา
อ้าว มันอยู่จังหวัดอะไรนี่ อยู่ไหนอยู่เวียดนามหรืออยู่ไหนนี่
เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ดิ
อ๋อนึกว่าสมัยอยู่เวียดนาม
<laughs> ว่า
แล้วเป็นไง
ก็มัน
อื
กลางคืนก็นอนหลับ
ม สบาย
นอนหลับสบาย มันก็ไม่มีอะไรเนอะ
อืม
เพราะมันยิงมาป้อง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 
หลบเลย
เราก็เตรียมไว้พร้อมอ่ะ
อื ม
เพราะมันมีไอ้อะไร พวกแมวอ่ะ
อื
พวกแมวอ่ะ
ม ปากลัวไหมมีแต่ก่อนมีพระมีอะไรแขนคงแขนคอไหมมีไหม
ไม่มีอ่ะ
แล้วเอา
มันมี
ยิงกับข้าศึกแต่ก่อนแล้วเอาบังไฟทุกวันนี้ไปสู้ได้ไหมบังไฟของไอ้โจ้ไปสู้ได้ไหม
ผมไม่ได้ อย่าเลย
<laughs> เอาบังไฟมันไปจูดเลย
มันเป็นไอเนี่ยไอ
อ๋อ
เสื้อเกราะ
อื
ไอ
มหนักไหมป๋า
โอ้ยก็ใส่แม็กไง
อ๋อ
อันนี้สี่อันนี้สี่
แม็กอะไร
แม็กลูกปืนนี่เลย
อ๋อ
ใส่
อันนี้เรามาพูดคุยกับอาจารย์ปูนะครับสมัยไปแกเป็นทหารนักรบเวียดนามเก่านะครับนี่ เป็นไงป๋าช่วงนั้นได้เงินเดือนเท่าไหร่ช่วงนั้นน่ะ
480
แล้วไปอยู่งั้นมีเหล้ามีอะไรกินหรือเปล่านี่
มี
อื ม
เพชรบูรณ์ก็40 ดีกรีเหมือนกัน
อ๋อเมาไหมเป็นทหารเมาแล้วเขาข้าศึกมาลักปืนทำไงนี่
เบอร์ มันเข้าไม่ได้หรอก
อ๋อ
เข้าไม่ได้
อาจารย์ปู่ก็จะแขวนพระด้วยใช่ไหม
อืมไม่แขวนไม่
มีเครื่องศักดิ์สิทธิ์เลยแขวนไหม
พระ
ไม่แขวนบ่
ไม่เคยแขวน
อ้าว
มัน มีอยู่แต
ไปอยู่นานเท่าไหร่ไปอยู่กี่ปีนี่
่ 6 เดือน
2 ปีเลยบ่
6 เดือน
อ๋อแล้วมีใบผ่านทรงผ่านศึกอะไรไหมนี่
มี
อื
มีอยู่ในกระเป๋าน่ะ
ม แล้วทุกวันนี้ที่ดูข่าวเขารบกันแถวไอ้ตะวันออกกลางที่เขารบกันปุ้งปังปังนี่ มันเป็นไง
โอ้ย มันสู้
เขาจ้างป๋าไปไหมนี่ไปเป็นนักรบรับจ้างไปไหมนี่
ไม่ ไม่เอา
อ๋อทำไม
มัน
กลัว
ไม่รู้สถานที่ไม่รู้ไอ้อะไร
อ้าว แล้วเอาบั้งไฟไปสู้เขาได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อ
ของไฟก็ไม่ได้
อื
เพราะมันมีระเบิด
ม
รู้ไหม
ป๋าก็เลยกลัวระเบิดอะไรอ่ะ
เกาหลีเหนือน่ะ
อ๋อ
ยิงไป
อ๋อ
4,000 กิโลอ่ะ
อ๋อ
โอ้ ใครจะไปัสู้ล่ะ
คร บครับสวัสดีครับชาว YouTube ฝากติดตามช่องพี่อึกพาหมวลนะครับครับสวัสดีครับ